จัดไปครับวันนี้อาหารป่าร้านดังนะครับออกมาหลายรายการแล้ว เดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ พี่ก้าสวัสดีพี่ อาหารป่าบนรถนะครับพี่ก้า ออกหลายรายการมากครับ อาหารป่าปลาไหลปลาคังนกกบ นก
ปลาไหลเหรอ
ฮะปลาไหลกับปลาบึกก็ได้ราดข้าวได้ใช่ไหมพี่ ลองชิม
สองอย่างเลยเหรอ
สองอย่างในชิมนะ เขาว่าเด็ดลองดิ
แต่เขาชอบหมูป่ามาก
นะ แล้วแต่ใช่ไหมพี่
แต่ผมชอบ
ครับ ถ้าเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะขึ้นทีนี้ก็ต้องไปเปิดร้านแล้วนะพี่ ไม่เปิดเหรอ
แต่ เอาดีกว่า เนื้อ2-3 หมื่น
ไม่ไหวนะ
เนี่ย ทำให้เขาว่าก่อนเลยอ่ะทำให้เขาก่อนเลย500ใช่ไหม
ใช่ใช่วันวันหนึ่งนะ
คุณยังไม่ได้เลย
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟกัน
อ่า ใช่พี่
เกือบพันแหละ
นะ
อยู่อย่างนี้ไม่เสียเรียนได้เฉย
ครับ
ก็อยู่อย่างนี้ คนละ
สบายใจด้วยถึงเดือนไม่ต้องเหนื่อยนะพี่นะ
โอ้ไม่ต้องไปกังวลว่าอะไรอะไรไม่ต้องกังวล
อ่า ครับ
อย่างนั้นต้องกังวลค่าเช่าเจ๊งไปกี่ร้านแล้ว
ใช่พี่แล้ว
รู้มาเจ๊งไปเท่าไหร่
เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะ บางทีมันบางร้านมันบูมแรกๆนะพี่นะหลังๆก็ คนกินแล้วก็ซบเซาเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนกินก็เปล่า
เพราะอะไรเศรษฐกิจ
พอขายดีแล้วผมว่าไม่ใส่ใจ มันทำแบบไปผ่านไป
ใช่ไหม อ๋อรสชาติไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ไม่ทำใครจะเร่งก็เร่งไปผมไม่เร่ง
ครับ
เพราะว่าเร่งแล้วไม่อร่อย
ครับ
แล้วจะกินเนื้อเข้าไปนะหนังเหมือนหมูป่าเลย เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มึงตักได้ อ้าว นี่
นี่ชิมอีกครับ
กินหมูป่านี่กินเนื้อนี่ เบาก่อน
มีประโยชน์กว่ากินปลา
มันจะอร่อยผิดกันน่ะ ผิดกว่าร้านอื่น
นี่น้องนี่ก็เพิ่งผ่านมาครั้งแรกครับมาลองชิม
เป็นไง นึบนึบ
น้ำคือนัว
นัวใช่ครับ
เป็นไงต้นน้ำกระเล่าแล้ว
นะ
โอ้เลยอย่าพูดดิ
หิวเลยอ่ะ
ลายแตกเนี่ย
<laughs> เย็นๆนะเบียร์เย็นๆหน่อยนะ โอ้ชิมอีกแล้ว
เอาชิมต้องชิมเนื้อมันเอาเดี๋ยวจะตักแล้ว
<laughs> โอเคพี่ ครับ โอ้มีให้ชิมด้วยครับ
ลองชิมรสชาติถ่ายกล้องไม่รู้รสชาติหรอก
โอเค ฮะ
ผมที่มากิน
อันนี้ต้มอะไรนะพี่
ปลาบึก
ปลาบึกนะ ต้มปลาบึกพี่ก้านะครับลองชิม หนังมันกรึบๆนะอร่อยนะ
อ้าวก็มันหนังหนาหมูใหญ่นะ
เด็ดตรงนี้อ่ะ
ต้องหนาเนี่ย
ครับพี่
ถึงบอกไงแนะนำไง
อร่อยพี่
เนื้อเป็นเนื้อด้วย
พริกแกงนี่ร้านประจำหรือพี่ทำเอง
ทำเอง
ทำเองโอ้ ตำใช่ไหมพี่ บด
อาหารทุกอย่าง
ครับ
ที่รถไข่ รถบอกไข่ น่ากินไหม
น่ากินครับ
ไม่น่ากิน
หอมมากเลยพริกแกงสุดยอดเลย ชิมกันเลย พอดีได้เมนูเดียวนะครับผัดเผ็ดปลาบึกพี่ก้าไม่ค่อยสบายซะแล้ววันนี้ ชิมกันข้างทางนี่แหละฮะ ลองชิมดูครับ คือรสแซ่บแบบอาหารป่าเลยครับ เนื้อปลาหมึกจะกรุบๆมากเลยปลาบึก อร่อยครับ เด็ดครับ อาหารป่าบนรถร้านพี่ก้า อร่อยเด็ดจริงครับ